ก็พี่หมอมาอยู่บนนี้นะครับสันเขื่อนนะครับขุนด่านปราการชลนะครับมากับหลวงพี่กาโตะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับพี่หมอมีเซอร์ไพรส์สำคัญนะครับ เป็น ครูสอนดนตรีนะครับมาอวยพรนะครับในวันครบรอบวันเกิดนะครับ สามสิบสอง ปีเต็มของสำนักงานประกันสังคมนะครับย่างเข้าขวบปีที่ สามสิบสามนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เราเนี่ยจะหวังหรือจะคาดหวังอะไรกับองค์กรนี้ได้นะครับเดี๋ยวลองรับชมรับฟังได้เลยนะครับว่าเราจะหวังเราจะคาดหวังเราจะได้อะไรจากประกันสังคมใน ขวบปีที่สามสิบสามครับ ครับก็สิ่งที่เราจะคาดหวังนะครับกับสามสิบสามปีนะครับของสำนักงานประกันสังคมนะครับถามว่าตอนนี้สำนักงานประกันสังคมเป็นยังไงวัยรุ่น เด็ก หนุ่มสาวหรือเข้าชราแล้วนะครับก็บอกนะครับว่าวิธีการจัดการของตัวสำนักงานประกันประกันสังคมที่พี่หมอแบบพบแล้วก็เจอเนาะก็ยังบริหารแบบข้าราชการข้าราชการเนาะเช้าชามเย็นชามสิ่งที่อยากเห็นมากๆนะครับคืออะไรทราบไหมฮะ อยากให้เป็นองค์กรอิสระนะครับเป็นองค์กรที่แบบทำเพื่อผู้ประกันตนอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามนะครับผู้ประกันตนไปนะครับก็ไม่ตอบอะไรเท่าที่เคยเห็นนะครับ อะไรก็ไม่รู้ไม่สนไม่ดูนะครับมีแต่ไล่เขากลับบ้านอย่างเดียวเลยนะครับอยากให้ประกันสังคมนะครับบริการลูกค้าเป็นแบบ คนที่ดูแลแบบลูกค้าอย่างเอาใจใส่ใส่ใจจริงๆจังๆนะครับ ก็หวังว่า สิ่งที่พี่หมออยากเห็นเนาะ กับตัวการเปลี่ยนแปลงประกันสังคมในในขวบปีที่สามสิบสามเนาะอยากให้มีการพัฒนานะครับในเรื่องของบุคคลที่ติดต่อกับผู้ประกันตนนะครับเป็นประเด็นสำคัญมากๆนะครับที่อยากจะให้นอกจากนะครับสิ่งที่พี่หมอเรียกร้องสามขอนะครับก็คือขอเลือกขอคืนขอกู้นะครับเมื่อไหร่มันจะได้ฮะจะเข้าเข้าปีที่สามแล้วนะครับมันก็ช้าช้านะครับหรือแม้กระทั่งแบบความฝันของใครหลายๆคนนะครับอยากเห็นธนาคารประกันสังคมมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับเรามา ตามกันนะครับว่าในขวบปีที่สามสิบสามเนี่ย สิ่งที่เราขอไว้นะครับที่ตัวโฆษกได้พูดไว้นะครับว่า พระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่ห้าเนาะที่จะมีเรื่องของสามขอของเราเนี่ยหวังว่ามันจะเห็นในขวบปีที่สามสิบสามของสำนักงานประกันสังคมนี้นะครับ ก็มาช่วงท้ายที่สุดนะครับของคลิปนี้แล้วนะครับพี่หมอกำลังเดินทางกลับจากเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ไปที่กรุงเทพมหานครนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าทริปนี้เนี่ยมาทำงานนะครับแล้วก็พบว่านะครับมีคนที่ทำงานอยู่ที่ตัวกรมชลประทานเนาะสองคนนะครับอย่างที่ว่า
ติดเลย
นะครับก็มาคุยกันนะครับทั้งสองท่านนี้ก็คิดเหมือนกันเลยว่าเธอและเขานะครับต้องการบำเหน็จเงินก้อนนะครับเอาไปใช้จ่ายเอาไปปลดหนี้ปลดสินเอาไปลงทุนนะครับ ก็ อยากจะปิดท้ายคลิปนะครับด้วยว่า สำนักงานประกันสังคมเนี่ยต้องรีบนะครับต้องเร่งนะครับในการแก้ไขนะครับ
ไม่
ให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์เลือกสักทีนะครับและนะครับ
วันนี้กี่โมง
ท้ายที่สุดของที่สุดนะครับ
นะ ไม่ได้คือจะสอน
สิ่งสำคัญมากๆนะครับก็คือ
ก็ ไม่กันสิ
ตัวสำนักงานประกันสังคมเนี่ยคิดฐานนะครับเงินเดือน
สอนแปดโมงต้องไปเซ็ตโจ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาตลอดนะครับถามว่านะครับ
ได้มาได้เลย
มีคนนะครับเม้นมาในตัวของ YouTube พี่หมอนะครับว่าตอนนี้ส่งมา
กลับ
ประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบงวดแล้วจะได้เงินบำนาญ
ก็ทำงานแบบ
หนึ่งพันหกร้อย
ก็
บาทนะครับ
วันอังคาร
เขายังมีเวลาสะสมอีกนานนะครับ
วันอังคาร
แต่นะครับ
ไม่ได้มัน
เมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยในอนาคตเนี่ยค่าเงินมันเปลี่ยนนะครับ
ว่าต้องใช้ ดี
ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับมันจะเพียงจะพอไหมเนาะ
อย่างนั้น จะ ก็ได้บินได้ ข้ออ้าง
ไม่รู้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยประกันสังคมเนี่ยจะมีวิธีนะครับเพิ่มตัว
จะมีข้ออ้าง จะมีข้ออ้างบ้าง
บำนาญชราภาพให้กับผู้ประกันตนอย่างไรนะครับ
อย่างมัน
ก็คงต้องแบบว่า
อันนี้อาจจะมีข้ออ้างบ้าง
ให้นะครับสำนักงานประกันสังคมเนี่ยไปคิดให้ถี่ถ้วนรอบคอบนะครับในการนะครับให้ผู้ประกันตนเนี่ยเมื่อแก่หรือชราไปแล้วเนี่ย
หมายถึงว่า ที่นู่นเขาจะ
ได้รับเงินบำนาญให้เพียงพอแก่การดำรงชีพเสียทีนะครับ
สอน
อัตราที่สร้างมานะครับสามสิบสามปี นะครับเมื่อไรจะปรับเปลี่ยนนะครับให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับกับตัว ค่าเงินนะครับและก็ค่าครองชีพในอนาคตนะครับก็ฝากไว้นะครับให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะ ทำให้นะครับ ผู้ที่คาดหวังกับเงินชราภาพนะ ได้มีกินมีใช้นะครับ ให้สมกับนะครับสำนักงานประกันสังคมที่มีเงินนะครับ อยู่ในกองทุนถึงสองล้านล้านกว่ากว่าเศษนะครับแล้วก็หวังนะครับอวยพรให้สำนักงานประกันสังคมเนาะมีเงินนะครับมีความมั่งคั่งนะครับ ในขวบปีที่สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบนะครับ อีกนะครับอีกแปดปีข้างหน้าขอให้จากสองล้านล้านกลายเป็นสิบล้านล้านนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.